ทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ ในขณะที่บางคนกลับวนอยู่กับปัญหาเดิมๆ หลายคนคิดว่าโชคหรือพรสวรรค์คือคำตอบ แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่แยกคนสำเร็จออกจากคนที่ทำอะไรก็ล้มเหลวไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลย สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่อง Kai Idea ข้อคิดดีๆ ฮีลใจตัวเอง ความแตกต่างระหว่างคนที่ทำอะไรก็สำเร็จ กับคนที่ทำอะไรก็ล้มเหลว มันคือพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ และวิธีคิดในชีวิตประจำวัน เช่น สิ่งที่เราทำเมื่อเราตื่นสาย สิ่งที่เราคิดเมื่อมีคนวิจารณ์เรา หรือสิ่งที่เรารับมือเมื่อเหนื่อยจนอยากยอมแพ้ วันนี้เราจะพาคุณไปดู10สถานการณ์ง่ายๆ ที่ทุกคนต้องเจอ และชวนคุณมาสังเกตว่า คนที่ประสบความสำเร็จ เขาคิดและลงมือทำต่างกันยังไง แล้วเรากำลังทำแบบไหนกันอยู่ ฟังจบ คุณอาจจะเจอจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตคุณก้าวข้ามจุดเดิม และเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆสักที สถานการณ์ที่ 1 เมื่อคุณตื่นสายหรือนอนไม่พอ คนสำเร็จจัดการปัญหานี้ด้วยการวางแผนเวลานอน เวลาตื่นอย่างมีวินัย ปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้น หาสาเหตุและแก้ที่ต้นตอ ส่วนคนล้มเหลวก็จะโทษนาฬิกาปลุก โทษงานเยอะหรือไม่คิดจะแก้ นอนดึกต่อไป โดยไม่ปรับอะไรเลย สถานการณ์ที่ 2 มีงานด่วนเข้ามาแทรก คนสำเร็จจะหาวิธีจัดลำดับความสำคัญใหม่อย่างมีระบบ มีความยืดหยุ่น แต่ยังคงควบคุมงานหลักไว้ให้ได้ ส่วนคนล้มเหลวนั้น ตื่นตระหนก สับสน ขาดการวางแผน ทำให้งานเดิมและงานใหม่ล่าช้าทั้งคู่ สถานการณ์ที่ 3 เจอคำวิจารณ์แรงๆ คนสำเร็จพวกเขาจะฟังด้วยใจที่เปิดรับ พร้อมวิเคราะห์ว่าคำวิจารณ์ไหนช่วยให้พวกเขาดีขึ้น ส่วนคนล้มเหลวก็จะโกรธ โต้เถียง หรือเสียความมั่นใจ จนเลิกทำสิ่งนั้นไปเลย สถานการณ์ที่ 4 ทำงานผิดพลาด คนสำเร็จ พวกเขาจะยอมรับความผิด เรียนรู้ และหาวิธีเพื่อไม่ให้พลาดซ้ำ ส่วนคนล้มเหลวก็โทษคนอื่นอย่างเคย ปัดความรับผิดชอบ หรือถอดใจจากความล้มเหลวไปซะดื้อๆ สถานการณ์ที่ 5 เห็นคนอื่นประสบความสำเร็จมากกว่า คนสำเร็จมองคนเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจ ศึกษาว่าเขาทำยังไง แล้วนำมาปรับใช้ ส่วนคนล้มเหลว เกิดความอิจฉา เปรียบเทียบตัวเอง แล้วรู้สึกแย่ จนไม่กล้าขยับตัวทำอะไร สถานการณ์ที่ 6 เงินไม่พอใช้ คนสำเร็จเริ่มมองหาวิธีวางแผนการเงินใหม่ ลดค่าใช้จ่ายหรือหาวิธีเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง ส่วนคนล้มเหลวก็บ่นเรื่องเงิน โทษเศรษฐกิจ แต่ยังใช้จ่ายแบบเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร สถานการณ์ที่ 7 ต้องทำงานร่วมกับคนที่ไม่ชอบ คนสำเร็จโฟกัสที่งาน ไม่ปล่อยให้อารมณ์ส่วนตัวมาขัดขวางความสำเร็จของพวกเขา ส่วนคนล้มเหลวก็จะเลี่ยงงาน ไม่ให้ความร่วมมือ หรือพูดลับหลัง จนบรรยากาศแย่ลง สถานการณ์ที่ 8 เหนื่อยท้อและหมดแรง คนสำเร็จหาวิธีพักและเติมพลังให้กับตัวเอง เช่นการออกกำลังกาย นั่งสมาธิ หรือเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเพื่อพลังงานดีๆ ส่วนคนล้มเหลวก็ปล่อยตัว หยุดทำสิ่งที่สำคัญทั้งหมด และจมอยู่กับความเหนื่อยล้า สถานการณ์ที่ 9 ถูกปฏิเสธบ่อยครั้ง คนสำเร็จใช้การถูกปฏิเสธเป็นข้อมูลให้ตัวเองได้พัฒนา เตรียมตัวใหม่แล้วกลับมาเริ่มอีกครั้ง ส่วนคนล้มเหลวรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ล้มเลิกความพยายาม หรือล้มเลิกเป้าหมายไปเลย สถานการณ์ที่ 10 ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ยากมากขึ้น คนสำเร็จเปิดใจเรียนรู้ แม้ไม่เก่งในตอนแรก พวกเขาเชื่อว่า ทักษะสามารถพัฒนาได้ ส่วนคนล้มเหลวก็จะบ่นว่ายาก ไม่ถนัด แล้วเลิกเรียนทันที ใจไม่สู้ ชีวิตของเราอาจควบคุมทุกสถานการณ์ไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมวิธีคิดและการตอบสนองของเราได้เสมอ ในทุกๆวันเราต้องเผชิญกับอุปสรรคเหมือนๆกัน แต่สิ่งที่ทำให้ใครบางคนก้าวหน้าและอีกคนวนลูปอยู่ที่เดิม ไม่ใช่โชค ไม่ใช่วาสนา แต่มันคือการเลือกที่จะตอบสนองเล็กๆในแต่ละวัน ที่สะสมกลายเป็นความสำเร็จ หรือกลายเป็นความล้มเหลว คำถามสำหรับคุณวันนี้คือ คุณเลือกได้ว่าอยากที่จะเป็นแบบไหน